พังทะเลคอยลงคอยลงทะเลเนี่ยหู
<laughs> แล้วก็ซีสั่นเฉย
ส่งออกมา
ปากลั่นมาแห้งครับ
แม่นอะไฟมันออกต่อ
อ้าวสบายดีมื้อนี้วันพักเนาะ คือเก่าช่างหำ <laughs> ช่างหำออกแบบตู้ใหม่ <laughs> มาพักนำกันเลยพี่น้องเด้อเอาดอกรถใส่กับแอมบาน DC เนาะ DC เหินให้บานไฟ DC เนาะแม่นบ่
ไม่ดังพังทิ้งเลย
เอา ดอก10นิ้วกลางจักนิ้ว6นิ้ว
บ่แม่น
อันนี้ถึงแล้วสเปคอนสเปคอนถือตัวนั้น เอาลองต่อมาฟังดูเอาเบิ่งรายละเอียดตู้ช่างหำก่อน มันตู้ยังนี่เบิ่งที่ดอกสวดนี่ ออกแบบผิด <laughs> ตู้ยังก็เอิ้นนี่ช่างหำสูตรยังนี่
ศูนย์ มั่ว
สูตรยังวะต้องเมาอ่ะนะ
เขาวงกต
<laughs> เขามงกต
เสียบด้วยได้นี่ ปลั๊กว่าเสียบเสียบบลูทูธอ่ะ
โอ้
โอ้ย
ตัวนี้ปิดไว้ตัวนี้ปิดไว้ถือหรือเปล่า
พี่เสียบตัวนี้มันจังไหน
นี่ปิดแล้วบ่นี่บ่นี่
เอาตัวนี้ตัวนี้ปิดปิดนี่สูตรเขามงกตพี่น้องเอ้ยก็ได้ยิน
บ่แม่นเด้อนี่ จีบินธรรมดา
เอา
เขาวงกต
นี่แจ็คมาเสียบที่เดียว
ฮะให้เชื่อมบลูทูธไปซะ
บ่ได้บลูทูธมันเสียบมัน เอาแจ็คเอาจะคักดี <laughs> สูตรเขาเจบินลืมไปเจบิน เขามงกตสำเร็จ อันนี้นี่ไว้ในที่นี้ดมมันจะออกนี่สังหำ
ใจเย็น
ถอดดม
ฟังก่อน
สังหำก็ดัง เสกเนาะดังหรือบ่ดัง เอาเพลงนี้ก็เอาเพลงนะลองก่อนว่ามันดังก่อนอยู่บ่ตัวนี้ลองก่อน โอ้ศพมือ <laughs> นี่นะนี่ เอาบ่ดังมานี่เอ้า ตัวนี้ของกลางตัวนี้ของเบส
ตัดคอร์ดโพดบ่จ้า โทรศัพท์เปิดจำแล้วบ่ฮะ
อย่า อย่า
โอ้ดังดังทำนองเดียวกัน
มันหึม
บ่แน่นที่ซื้อเด้อ
เห็นบ่มันหึมยังวะ คันเฮ็ดดอดก้นออกเลยดมออกเลยเห็นคักกลัวจะเชื่อคนนี้
กลัวมันเฮ็ดตื้อ
นี่เตือน
ตื้อตีดกลมกลืนมันหึม
ดมบ่ จำแล้วบ่เสียงฮะ
ยัง
ว่าเอาตีลองลั่นเจำมึงก่อนนะครับก็บ่ดันได้
จำเรื่องโทรศัพท์
<laughs> ตัวนี้ก็จำแล้วเด้บ่ได้เร่งเสียงในเกณฑ์ขึ้น นี่เบส
เฮ้ยป้าไม่ใช่ต่อกัน
อยากขอมานั่งแง่ สาวสีแทไม่รองน้องลา ใส่แดงสาวบางมีสุข อยากให้อายทุกซอกหา
มันบ่ค่อยปานนี้นะ ปกติเขาดอกมันแห้งนึงไหน
เป็นน้ำปลาที่ปลามันอืดมันแห้งมันแล้วนะ
บ่ดอกเสียงกลางตัวนี้นะปกตินี่แห้ง นอก CJBL ร่างซีชันหึมหึมก็บอกบี
เออควร
คอร์ดตัวนี้นี่
เอาปากอันนั้นบานเอามาใส่ดีกว่าปากรถมันหนักโพด
อาบน้ำ
ผ่ามันหนาโหด
ให้ฟ้าสีขาว ยามบ่าย
ความร้อนขึ้นเลยค่ะเดียว
จนสองเลยข้ามน้ำซ้ำน้องยังดิดน้ำใส่อาย
แต่ว่าปากแต่คอต้องเคียงเบรดออกเนาะ
สาวภาคเหนือพัดหอมมาใส่
อักตู้นี่ดังอยู่แต่อาปาก โลดุนหน่อยกว่านี้มันจะได้ 12คนนะพี่
อย่าลืมเด้ออายน้องสาวหัวพัน
<laughs> สร้างงำมันน่าซอยมันคือบ่ดังซอยครับ
จาก ไป ขวัญใจ
ดอกซื้อแบบดอกรถมันใหญ่เนาะมันใหญ่อีหลี
บ่โดน
ใหญ่ผามหนา
ขามันหนาดันบ่ออก
เขาคุมยังบ่ได้
ลาสักการอย่าลืมคำมัน
ที่จริงแก18ยิ่งดังหึมๆแล้วแอมตัวนี้
สาวนาน้องบัวขับมง น้องขับส่งอายคืนนั้น
ต้องเสื่อมบลูทูธเบิ่งออกแนวกันมาจาก
เราต้องเสียมต่อบลูทูธเบิ่ง
ถึงแม้
ท้ายแจ็คบ่อยากปานใด
เราต้องเสียมต่อบลูทูธเบิ่ง สั่งทำตู้บ่ดัง บีบบัตรนึงก็จะเป็นแบบนั้น รหัสเป็น8434ก็จื้อบ่ผิด
ซื้ออย่างไรซื้อบลูทูธตัวนี้
เนี่ยน้องคนมึงกูบ่จื้อกันเลย
เปิดแล้วกูเปิดแล้ว
เปิดแล้วบีบมันบีบรุ่นแตกแล้วมันแบบสัมผัสมันก็ได้โดดรุ่นจำนี่ทั้งเครื่องอันนี้เออ
นี่มันติดแล้ว ชื่อมันได้ไงวะ นี่
มันสิทับรหัสแม่นโดดตัวนี้รหัส นี่ใช่รหัส8434ลองมึง แม่นบ่
ต้องหนึ่ง
ได้เซยได้เดาได้เดา
ยัง
ได้แล้วเปิดเบิ่งก่อนนี่
บ่เชื่อม
ลองเปิดเบิ่งฮะ
โอ้นี่บ่ CTR นี่เนาะ ซื้อมา
เอาคือบ่เอามันเข่าเลยดิ ยังมาเถียงอยู่เข่าบ่แห้งเด้อเอ้ายังไปจับอยู่มันก็เข่ากล้าเสื่อมโตอยู่อู้ย
ฮั่นทีนี้มันบอก
ลองเปิดเพลงเบิ่ง
บ่เข้า
เอาคือบ่เข่า
บ่
เอามันคือมาเข่ากล้าเสื่อมโตเมื่อกี้
บ่แม่น
เอ้า รหัสก็ถือเดี๋ยวเมื่อกี้มันคือบ่เข่าอ่ะ งงเว้ย
ที่เขาใหม่หันสรหัสใหม่เป้า04 04โต
ลองเบิ่ง
จักตัวใดล่ะเมื่อกี้นี่
C CT นี่
มาเบิ่งดิกินเนาะตู่สร้างคำ
ในนี่คือว่าเสื่อม